เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ตอนนี้ มีโชคมีลาภเข้ามาจากการลงทุน หากคุณจะลงทุนอะไรได้ผลตอบแทนที่ดีมากๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณควบคุมไม่ได้หรือไม่ได้ตั้งใจ ขอให้คุณค่อยๆทำไปและอดทนต่อสู้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันมาก และรักกันมากที่สุด ส่วนคนโสดจะได้ใกล้ชิดกับใครสักคนที่คุณไม่ทันตั้งตัว สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน รับทรัพย์เยอะมากๆ ตอนนี้มีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง เรื่องของการงานหากใครทำก็ตกลงไว้ ดีลงานหรือเจรจาอะไร จะได้รับข่าวดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักขอให้เชื่อใจและกันและกัน ขอให้เชื่อใจกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ยิ่งเปิดโลกทัศน์มากขึ้น ยิ่งมีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนเร็วขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารมีรายได้ แถมยังมีโบนัสจากการทำงานอีกด้วย เรื่องของการงานตอนนี้ดูเหมือนว่ายกภูเขาออกจากอก คุณจะบรรลุเป้าหมายตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันจน รักกันมากและจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดตอนนี้อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า หากเจอคนที่ยังไม่ใช่ก็ตัดไปก่อน อย่ารีบตัดสินใจ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น รอรับทรัพย์ได้เลย เรื่องของการงานอะไรตอนนี้ที่เคยขัดขวางความเจริญก้าวหน้าการงานของคุณ คุณก็จะได้เจอสิ่งดีๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีไม่ค่อยมีปัญหา ส่วนคนโสดเจอคนที่จิตใจดีจากการทำงานเป็นเหตุ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน การเงินของคุณไม่ฝืดเคือง มีเงินเข้าออกตลอดเวลา เรื่องของการงานแม้ก่อนหน้านี้คุณทำงานหนัก แต่ตอนนี้จะไม่เสียเวลาเปล่าอีกแล้ว คุณก็ทำงานหนัก แต่ก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักค่อนข้างดี หลังๆนี้รักกันมากขึ้น เอาใจใส่กันมากขึ้น ส่วนคนโสดยังไม่พบรักแท้รอไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินได้รับค่าตอบแทนจากการทำงานคุ้มค่า และรออีกหน่อยจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานจุดเริ่มต้นของการทำงานที่ไม่ดีไม่ราบรื่นสุดท้ายปลายทางทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักถือว่าเป็นคู่ที่รักกันดีอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็รักกันส่วนคนโสดไม่จำเป็นต้องรีบรักใครในตอนนี้เพราะความรักดีๆรอคุณอยู่อีกในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินถึงแม้มีเรื่องค่าใช้จ่ายมากแต่รายได้ของคุณก็มามากมายเช่นเดียวกันเรื่องของการงานเจองานหนักงานหินขอให้คุณท้อได้และอดทนต่อไปเพราะความพยายามของคุณจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีเผชิญหน้ากัน พร้อมที่จะเดินยืนเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ส่วนคนโสดยังโสดอยู่ไม่นานถึงขั้นขึ้นคานดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ